ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มาพูดมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เส้นชัยครับไม่มาก็ต้องไปหามันนะครับ รางวัลนะครับมีไว้ให้คนตั้งใจนะครับขวากหนามทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปครับ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาให้ได้ครับ ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับ ครับ อี พี นี้หรือคลิปนี้ครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องอ่ะโปรแกรมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ โปรแกรม เอส เซเว่น ครับ เอส เซเว่น หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เทีย เทียเวอร์ชันสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับ ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรเราค่อยไล่เรียงกันนะครับครับวัตถุประสงค์ครับในการทำคลิปครับท่านผู้ชมครับ ไว้แชร์ประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันครับท่านผู้ชมครับครับสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับ ครับเราอยู่ในยุคโควิดนะครับท่านผู้ชมครับยุคโควิด สิบเก้า โอมิครอนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตค่อนข้างยุ่งยากลำบากครับ ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ครับเพราะแอดมินช่องนี้ได้ติดโควิดไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาการก็ได้ดีขึ้นแล้วครับครับโอเคครับเราไม่พร่ำเพรื่อท่านผู้ชมครับ เรามาว่ากันนะครับว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรครับท่านผู้ชมการสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับเราจะมาไล่เรียงเกี่ยวกับเขียน หน้าจอทัชสกรีนครับท่านผู้ชมหน้าจอทัชสกรีน ของ simatic ครับท่านผู้ชมครับ HMI ครับหรือว่าเขียนหน้าจอ ทัชสกรีนของ HMI ครับท่านผู้ชมครับแล้วเราจะเริ่มเขียนกันยังไงครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ อ่าพักหน้าจอตัวทัชสกรีนไว้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะอ่าเขียนหรือว่า อ่า create project ในรูปแบบของ simulation ครับท่านผู้ชมครับ simulation ครับท่านผู้ชมครับเรามาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับในการอ่า ดู พี แอล ซี Tag นะครับหรือว่า Tag Address นะครับเพื่อที่จะทำการ เขียนหน้าจอทัชสกรีนนะครับของ simatic HMI นะครับท่านผู้ชมครับไปดูจุดประสงค์หลักของเราวันนี้ครับเราจะไปดู พี แอล ซี Tag เลยครับท่านผู้ชม พี แอล ซี Tag นะครับเราก็ตัวนี้ครับ พี แอล ซี Tag ครับท่านผู้ชมครับ พี แอล ซี Tag นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับน่านะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่า พี แอล ซี Tag แล้วเราต้องไปดูตัวนี้ครับ default tag ครับ default tag table ครับท่านผู้ชมครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ครับอันนี้คือ tag address ทั้งหมดท่านผู้ชมครับ tag address ตัวนี้มันจะบอกถึงชื่อบอกถึง data type บอกถึง รายละเอียดต่างๆท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่า tag address ครับจะอยู่ใน PLC Tag นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ <coughs> ทำการ create หน้าจอทัชสกรีนท่านผู้ชมครับ เราก็จะอ้างอิงมาจาก PLC Tag ตัวนี้ก็คือเอา tag address มาจากใน PLC Tag นะครับนำ tag address มาจาก PLC Tag ครับท่านผู้ชมครับอ่ามันก็จะสมมุติว่าเราจะอ่าเอา output มาหนึ่งตัว lamp show ตัวนี้ครับ คิว ศูนย์จุดศูนย์ ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับนะตัวนี้เราก็จำชื่อมันว่า คิว ศูนย์จุดศูนย์ มันมีชื่อว่า lamp show หนึ่ง lamp show หนึ่งนี้ท่านผู้ชมครับแน่อันนี้ก็จะเป็น lamp show ครับ เราเอาอ่า tag address มาคือก็คือเป็นตัวนี้ครับนี่ผมยกตัวอย่างนะเดี๋ยวผมจะเขียนใหม่ให้ดูหนึ่งอีกหลายรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอ่าแต่เราให้รู้ที่มาที่ไปก่อนว่าอ่า tag address นี้มันจะอยู่ใน PLC Tag เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง tag address นี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่ามาโชว์ที่หน้าจอทัชสกรีนครับ ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนการ add HMI ครับ ก็คือ add หน้าจอทัชสกรีนครับเข้ามาในเข้ามาในตัวโปรแกรมครับอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะทำการ add add อ่าตัวหน้าจอทัชสกรีนหรือว่า HMI ครับท่านผู้ชมครับโอเคครับเอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมไปดับเบิลคลิกที่ Add New ครับตัวบนสุดซ้ายมือครับบนสุดซ้ายมือครับท่านผู้ชมครับอ่าตัวนี้ครับจะเป็นการอ่า add อ่าตัว HMI เข้ามานะครับอ่าผมเรียกสั้นๆนะครับว่า HMI ก็คือหน้าจอทัชสกรีนครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับท่านผู้ชมครับอันนี้ขั้นตอนวิธีการ add HMI ครับ add simatic HMI ครับมาโอเคครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีให้เลือกครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะอ่าก่อนหน้านี้เวลาเราเขียนโปรเจกต์เราจะเลือก controller ใช่ไหมครับทีนี้เราต้องการอ่าเขียนหน้าจอทัชสกรีนเราก็คลิกเลือก HMI ครับเสร็จแล้วไปที่ Simatic Comfort นะครับตัวนี้มันมีให้เลือกหลายตัวครับแต่เราเลือกตัวที่รู้ที่สุดครับท่านผู้ชมครับดูดีที่สุดก็คือตัว Comfort ครับท่านผู้ชมครับนะตัว Comfort นี้หน้าจอทัชสกรีนนี้มันก็จะมี สี่ นิ้ว เจ็ด นิ้ว แปด นิ้วก็ว่ากันไปครับเราเลือก สิบสอง นิ้วเลยครับท่านผู้ชมครับอ่าคลิกเข้าไปครับ สิบสอง นิ้วครับท่านผู้ชมครับอ่าอ่าสิบสอง นิ้วเป็น Comfort นะครับตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับนี่ตัวนี้ครับอ่ะทำตามขั้นตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับตอนนี้ผมเลือกหน้าจอทัชสกรีนมาแล้วครับเป็นอ่า Simatic Comfort Panel ครับอ่ามันมีขนาด สิบสอง นิ้วครับหลังจากนั้นให้เราทำการคลิกโอเคครับท่านผู้ชมครับคลิกโอเคเข้าไปนะครับอ่านะครับรอสักครู่นะครับตอนนี้อ่าโปรแกรมมาอ่านทีนี้หน้าต่างโปรแกรมก็จะมาโชว์ครับโชว์หน้าต่างเมนูนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมครับหน้าต่างเมนูนี้โชว์ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมไปที่ Browse ครับ Browse คลิก Browse ครับเห็นไหมครับ PLC หนึ่งมาครับให้เราคลิกตัวนี้ครับ กดถูกครับกดถูกหนึ่งครั้งครับเห็นไหมครับนี่รูปหน้าต่างแบบนี้จะโชว์ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นให้กด next ครับอันนี้เป็นหน้าต่างการอ่า config ท่านผู้ชมครับ ระหว่าง PLC หรือว่าตัว controller กับตัว HMI ครับอ่า config เพื่อจะทำความรู้จักกันนะครับหรือว่าลิงก์สัญญาณกันครับให้กด next ครับท่านผู้ชมครับ ให้กด next หนึ่งครั้งครับตัวพวกนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสมันครับมันสามารถที่จะ เลือก โลโก้โลโก้เลือกอะไรได้ครับแต่นี้เราไม่ต้องมาทำอะไรมันนะครับก็ มันจะมีไอ้ browse ไปเลือกอ่าอ่าก็เรียกว่าเลือกโลโก้อะไรประมาณนี้ครับอันนี้เราไม่สนใจมันนะครับ อันเราก็จะไป next อีกทีหนึ่งครับอ่า next อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับอ่าเราเอาทีละขั้นตอนครับไปช้าๆครับไอ้พวกนี้มันสามารถที่จะเป็น option เสริมเลือก เลือกอ่าพวก alarm เลือกพวกอะไรต่างๆได้ครับ ให้ next ไปอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ เสร็จแล้วกด next อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ กด next อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วกด finish ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ รอสักครู่ครับท่านผู้ชมครับนะ โอเคครับมันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ <coughs> สังเกตครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ HMI ครับมาโชว์อยู่แล้วครับเพราะตอนนี้ผมมีสองผมมีหน้าจอทัชสกรีนหรือว่า HMI สองตัวครับตัวที่สองผมเพิ่ง add มาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับหน้าจอทัชสกรีนผมมีสองหน้าจอครับอ่านะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่คือหน้าจอทัชสกรีนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหครับจอใหญ่มากเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการ add หน้าจอทัชสกรีนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับในการ create อ่าตัวหน้าจอทัชสกรีนครับอ่า simatic HMI ครับอ่าท่านผู้ชมครับ เราก็ตอนนี้ครับผมก็จะสมมุติเราสมมุติให้อ่า หน้าจอนี้เป็นรูปอ่า อ่ารูปมอเตอร์อะไรก็ได้ครับรูปมอเตอร์ก็ได้ตอนนี้เป็นรูปมอเตอร์เสร็จแล้วตอนนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้เราก็จะทำการเขาเรียกว่า อ่าลิงก์ลิงก์ครับเราจะลิงก์กับ tag อ่าจะลิงก์กับ tag address ที่ PLC tag นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ tag address ของอ่า tag address ก็จะมีจะมีชื่อว่าตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะลิงก์ให้ตัวนี้ครับถ้าตัวนี้ทำงานนั่นหมายความว่า ตัวนี้ on ปุ๊บก็จะเป็นสีเขียวที่หน้าจอทัชสกรีนนะครับอ่าตัวนี้จะ on ได้ครับมันก็จะ รับคำสั่ง input มาจาก เอ็ม สี่แปดจุดสอง นะครับ bit interlock ตัวนี้ครับท่านครับนี่คือ bit interlock ครับท่านครับ อ่านะครับตัวนี้ on มาเสร็จแล้ว output ก็จะออกนะครับ อ่าออกทีนี้หน้าจอทัชสกรีนก็จะทำการแสดงผลนะครับ link tag address กันครับใน PLC tag ครับท่านครับนี่ครับผมจะเอา Network นี้ไปครับท่านผู้ชมครับในตัวนี้นะครับ เอ็ม สี่เก้าจุดสาม นะครับท่านผู้ชมครับเราไปที่รูสกรีนครับท่านผู้ชมครับนะ ท่านผู้ชมครับไอ้ double ไอ้ โลโก้พวกนี้ก็จะอยู่ด้านขวาสุดนะครับอยู่ใน toolbox ครับท่านผู้ชมครับอ่าเราก็ดึงมาวางครับท่านผู้ชมครับอ่านะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับดึงมาวางครับท่านผู้ชมครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอ่านะครับ อันนี้ครับเหมือนกับพวก Photoshop อะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับการเขียน รูปสัญลักษณ์ต่างๆท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับอันนี้ผมไม่เอาครับตัวนี้ครับ ผมเอาตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราลากอ่าเขาเรียกว่า ลากเครื่องมือหรือว่าเป็นปุ่มกดหรือว่าเป็นตัว ramp show อะไรก็ ต่างๆมาวางแล้วให้เรา double click ไปครับ double click ไปที่ตัวอุปกรณ์ครับนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ menu bar ครับ menu bar เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ให้เราได้ double click ที่ตัว add new animation ครับท่านผู้ชมครับ add new animation นะครับ อ่าเนี่ยครับ add animation แล้วก็ไปที่รูปนี้ครับนะครับ double click เข้าไปครับ อ่านี่ครับ รูปนี้ครับท่านผู้ชมครับไปที่ animation แล้วก็ไปที่ appearance มันนะครับ add appearance มันครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับให้ไปรูปไปที่ไปที่รูปไข่ปลาครับทีนี้ขั้นตอนนี้เราจะไปดึง tag address มาจาก PLC tag ครับท่านผู้ชมครับมันมีชื่อว่า เอ็ม สี่เก้าจุดสาม นะครับ เอ็ม สี่ สิบเก้าจุดสาม นะครับท่านผู้ชมครับนี่ไงครับ มันจะขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับไปที่ default tag ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับเราไปหา เอ็ม สี่ สิบเก้าจุดสาม นะครับท่านผู้ชมครับ สี่สิบเก้าจุดสาม ครับท่านผู้ชมครับ อยู่ไหนเอ่ยครับ สี่สิบเก้าจุดสาม ครับ อ่าอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับ สี่สิบเก้าจุดสาม ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ขั้นตอนวิธีการครับเป็นแนวทางครับเป็น basic ครับท่านผู้ชมครับการเขียนหน้าจอ touch screen ครับ เสร็จแล้ว มันมีชื่อว่า bit interlock สามครับท่านผู้ชมครับชื่อมันเราจะจำ ชื่อมันก็ได้จำ output มันก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้ว สี่สิบเก้าจุดสาม นี้มันเป็นบิตครับบิตก็คือเป็น boolean ครับศูนย์กับหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ on กับ off ครับแล้วก็ติ๊กถูกไปครับเห็นไหมครับ name มันมาแล้วครับตัวนี้มันมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วเสร็จแล้ว ให้เรา double click ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าถ้าเป็นศูนย์ก็คือ ศูนย์เราจะให้มันเป็นสีอะไรครับศูนย์หมายถึงว่ามันไม่ทำงานเราจะให้มันเป็นสี สีอะไรเอ่ยดีครับสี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  อ่าสีน้ำตาลก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าสีเทาอ่าศูนย์สีเทาครับถ้าเป็นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เป็นหนึ่งเราต้องให้มันเป็นสีเขียวครับท่านผู้ชมครับ เขียวคือหนึ่งครับ อ่าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอ่า ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่คือการกำหนดค่ามันครับ เรากำหนดค่าใน พี แอล ซี Tag เสร็จแล้วเรามากำหนด range มันครับ คือมันเป็นบิต บิตก็คือ boolean ศูนย์กับหนึ่ง เราก็ใส่สีใส่อะไรให้มันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เสร็จแล้วตัวนี้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ เส้นครับ เส้นครับท่านผู้ชมครับ เส้นนี้เราก็ต้องให้มันทำงานมันเป็นสีเขียวเหมือนกันครับ เหมือนกับตัว output เมื่อกี้ครับท่านผู้ชมครับ อ่า ไปที่ตัวนี้ครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ อ่า โอเคครับ นี่ครับ คลิกถูกลงไปครับท่านผู้ชมครับ อ่า ผมจะพยายามมันรวดเร็วครับ เพราะว่านี่ผมต้องต้องกำชับเวลาครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ ใส่สีเขียวลงไปครับ อันนี้โทษนะครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอ property มันนิดนึงครับ layout ครับ equivalent ครับ เส้นครับท่านผู้ชมครับ เราสามารถไปที่ property ครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมออกไปก่อนก็ได้ครับ อ่ะ คลิกขวา property ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ คลิกขวา property มันได้เหมือนกันครับ ไปเพิ่มจำนวนในเส้นมันหนาขึ้นครับ อ่า เสร็จแล้วเส้นนี้เราก็จะต้องกำหนดสีมันได้ด้วยนะครับ อ่า โอเคครับ อ่า ครับผมใส่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างนิดนึงครับ อ่า ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะใส่อะไรครับ ใส่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะ เป็น guideline นี้ผมทำเป็น guideline ท่านผู้ชมดูครับ โอเคนะครับ มันมีหลายตัวครับที่จะไปเลือกครับ อันนี้ flashing ครับ flashing disable ไม่ใช้ครับ แล้วแต่อันนี้ อ่า โอเคครับท่านผู้ชมครับ Event ครับ Animation ครับ กำหนดคร่าวๆดูก่อนครับ เดี๋ยว โอเคครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ผ่านไปครับ อีกตัวนึงครับ ก็คือเรามีสามตัวครับที่เราจะโชว์ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ใช้เวลานานนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ เราไปที่ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ไปที่ Animation ก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่า นะครับ Animation นะครับ คลิกขวา Property ครับ อ่า ครับ ตอนนี้มันมีชื่อว่า เอ็ม สี่ แปดจุดสอง ครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม สี่ แปดจุดสอง ครับ เราไป พี แอล ซี Tag เหมือนเดิมครับ ไปหา เอ็ม สี่ แปดจุดสอง คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็คลิกถูกครับ ปึ๊บนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนเดิมครับ อ่า นี้ศูนย์ก็คือเป็นสีอะไรครับ ศูนย์สีแดงดีกว่าเลยครับท่านผู้ชมครับ ศูนย์เป็นสีแดงครับ หนึ่งเป็นสีเขียวครับ อ่า นะครับ หนึ่งเป็นสีเขียวนะครับ อ่า นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับไปที่ property ดูหน่อยครับ ไปที่ general มันหน่อยครับหน้า general อ่า animation นะครับ ตัวนี้เป็น on off โอเคนะครับ เป็นสวิตช์ on off นะครับ สวิตช์ on off น่าจะเป็นต้องตั้งตัวนี้ครับ โอเคนะครับ เป็นสวิตช์นะครับ อลองใส่สีให้มันนิดนึงครับ Appearance นะครับ
Won't bleed. I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The what I need that you will never die. So when I'm all choked up, but I can't find the words.
อ๋อ ถ้า on ครับท่านผู้ชมครับ ถ้า on เราจะให้เป็นสีเขียวครับ ถ้า off จะเป็นสีแดงครับท่านผู้ชมครับ off จะเป็นสีแดงครับ โอเคนะครับหน้าหน้านะครับท่านผู้ชมครับ สวิตช์ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับเลบะเลบายมันจะต้องเป็นสี สีดำก็แล้วกันครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ คลิกขวาไปนิดนึงครับ property ครับ
Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you're where I wanna go. The what I need that you
ตามนี้ครับท่านครับ อันนี้ผมกำลังใส่สีอันนี้มันใส่สามารถที่จะเป็นในส่วนของ appearance นี้ background นี้ก็คือใส่รายละเอียดต่างๆครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนพวกนี้ครับสามารถที่เราจะเลือกใส่ได้ครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมกำลังใส่ให้มันดูเห็นความแตกต่างเดี๋ยวมันจะทำงานครับท่านผู้ชมครับอ่าประมาณนี้ครับลองดูครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็ทำการกด save ท่านผู้ชมครับกด save ครับ กด save ดูครับท่านผู้ชมครับอ่ะ กด save ดูเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับให้อยู่ในรูปของหน้าต่างเมนูนี้ครับท่านผู้ชมครับให้ทำการ start ครับ start simulation ครับ ท่านผู้ชมครับ อ่านะครับขั้นตอนการ create หน้าจอ touch screen ครับท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ไปหลายนาทีแล้วครับ เรา เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ถ้าติดขัดยังไงขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปตัดต่ออีกทีนึงครับท่านผู้ชมครับไปตัดต่อให้มันสั้นครับให้มันประมาณสิบห้านาทีครับตอนนี้มันเกินสิบห้านาทีไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับมันมาแล้วครับนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเราสามารถที่จะดูได้ครับ ไปดูในส่วนของ อ่า ladder นิดหนึ่งครับ อ่ะ online ladder ดูนิดหนึ่งครับ นี่ ladder นี้ครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม สี่สิบเก้า กับ เอ็ม สี่สิบแปด ตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะสตาร์ทตัวนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมดูครับ ดูการทำงานครับท่านผู้ชมครับนี่ไงครับ นะครับตอนนี้ off แล้วครับ off เป็นสีแดงครับท่านผู้ชมครับ on ครับเป็นสีเขียวเห็นไหมครับนี่ครับ on เป็นสีเขียวแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับการทำงาน ของหน้าจอ touch screen ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็น guideline เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ไงครับท่านผู้ชมครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะย่อตัวนี้ออกไปนิดนึงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าจอ touch screen ขนาดเก้านิ้วครับ HMI ครับ อันนี้ผมเอามาจาก network ที่สองครับ เอ็ม สี่แปด ครับเป็น เอ็ม สี่แปด ก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม สี่แปด แล้วครับ output ก็คือ เอ็ม สี่เก้า ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มัน off นะครับนี่ครับมัน off นะครับมัน off แล้วครับ นี่ไม่ทำงานนะครับ ladder ไม่ทำงาน ladder on ขึ้นมาเห็นไหมครับท่านผู้ชม ladder on ขึ้นมาครับ อันนี้เราแทนสวิตช์นะครับแต่ว่าอันนี้เราใช้ ตัว คำสั่งเขาเรียกว่าคำสั่งมาจากเคาน์เตอร์เหมือนกับสวิตช์แต่แต่ว่าเราไม่ต้องไปกดมันครับเราเอาคำสั่ง นับหนึ่งนับสองเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับหลักการวิธีการครับท่านผู้ชมครับการ create การ create หน้าจอ touch screen นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับทำมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ off ก็คือสีเขียวครับ off ก็คือสีแดงครับท่านผู้ชมครับน่าเห็นไหมครับก็คือ on ก็คือสีเขียวครับอันนี้ให้เป็นมอเตอร์หรือว่าเป็น lamp อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะดึง เราจะดึงอ่าไอตัว tag address มาจากใน ladder ครับใน PLC tag ครับที่ผมคุยไปครับท่านผู้ชมครับ หลักการครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเรามาว่ากันต่ออีกนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาคำสั่ง move นะครับท่านผู้ชมครับเอาคำสั่ง move เอ็ม ดับเบิลยู ห้า กับ เอ็ม ดับเบิลยู เก้า เนี่ยเอาตัวเลขมันมาโชว์ครับท่านผู้ชมเอามาโชว์ที่หน้าจอ touch screen ครับขั้นตอนวิธีการเรามาไล่เรียงกันครับ ครับเราไปที่ root screen กันได้เลยครับอ่าท่านผู้ชมครับเหมือนเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมครับอ่าเราอ่าลากตัว คำสั่งตัวเลขนี้มาวางครับท่านผู้ชมครับอ่ะตอนนี้ครับคำสั่งมาวางครับขั้นตอนวิธีการครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชม double click เข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับไปจัดแต่งมันนิดนึงครับมันเสียเวลาตอนขั้นตอนการจัดแต่งตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะจัดแต่งมันนิดนึงครับจัดแต่งให้มันมี ให้มันดูสีสันสวยงามครับท่านผู้ชมครับ อ่าตรงนี้เราใส่ไปสัก ยี่สิบสามนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับใส่ตัวเลขให้มันดูสวยงามครับท่านผู้ชมครับ อ่าตัวนี้ผมจะอ่าดูไปดูอ่าใส่ตัวเลขให้มันสวยงามนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ Appearance ครับ background ครับผมจะใช้เป็นสี นี่ดูครับท่านผู้ชมครับอ่านี่ครับอ่ะ อ่าดูดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเอาสองเมื่อกี้กับเอาคำสั่ง move เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ท่านผู้ชมครับ เข้าเรื่องกันนิดนึงครับ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ตัวนี้ครับกับ เอ็ม ดับเบิลยู เก้า เนี่ยมาโชว์ครับว่ามัน move มาตัวเลขที่มันขึ้นตัวเลขอะไรบ้างครับ เอามาโชว์หน้าจอ touch screen ครับท่านผู้ชมครับอ่ะ โอเคครับขั้นตอนวิธีการทำตามนี้ครับเพื่อรวบรัดนะผมก็จะทำ copy ตัวนี้ท่านผู้ชมครับ copy ไปไว้อีกตัวหนึ่งครับอ่าวางตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นไหมครับ copy มาวางตรงนี้ครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับให้มันดูอันนี้มันเป็น แล้วแต่ประสบการณ์ครับท่านผู้ชมครับว่า ใครจะทำได้สวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ เรื่องศิลปะพวกนี้ก็ไม่ค่อยชำนาญเหมือนกันครับ อ่าเดี๋ยวแล้วในส่วนนี้ มันเป็น output ทั้งหมดนะครับเราก็ใส่ชื่อมันนิดนึงก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ อ่ามาวางนี่เลยครับ อ่าตอนนี้เราใส่เป็น in อ่าเป็น out ครับออกเป็น output มาโชว์ครับโชว์ out ครับ โชว์ ครับ อ่า โชว์ หนึ่งก็แล้วกันครับท่านผู้ชมครับ Control C ครับไป Control V อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นไหมครับมันมาสองตัวครับท่านผู้ชมครับอ่านะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นเลขสองครับอ่าเราไม่มีสีสันนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับ อ่านะครับผมจะ เอาคำสั่ง move มาโชว์ครับท่านผู้ชมครับมาโชว์หน้าจอ touch screen ครับ ทำยังไงครับอ่ะนี่เราได้มาแล้วครับเรา double click เข้าไปครับโอเคครับทำให้ดูใหม่ครับคลิกขวาก็ได้ท่านผู้ชมครับคลิกขวาไปที่ property มันก็ได้ครับนะ เสร็จแล้วเราทำให้เราไปที่ General มันครับ General มันครับอ่า มันมีชื่อว่า เอ็ม ดับเบิลยู ครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม ดับเบิลยู อะไรเอ่ยครับเมื่อกี้ครับความจำสั้นอีกแล้วครับผมครับ <laughs> เอาใหม่ครับ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ห้า กับ เอ็ม ดับเบิลยู เก้า ท่านผู้ชมครับอ่ะตอนนี้เราให้เป็น เอ็ม ดับเบิลยู ห้า นะครับอ่ะเราไปที่ดอท อ่าไข่ปลาครับไข่ปลาเราไปหาคำว่า เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ท่านผู้ชมครับ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า นะครับ อยู่ในเอ่ยครับ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ครับ เจอไหมครับ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ครับ เป็น Word นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ตัวนี้ add นะครับท่านนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็คลิกถูกมาเลยครับ เอ็ม ดับเบิลยู ห้า นะครับ เราต้องการให้มันโชว์คือเอา put ออกครับท่านผู้ชมครับ เป็น display format เป็น decimal นะครับเราให้มันเป็นเลขสามหลักครับท่านผู้ชมครับ อ่าเป็นเลขสามหลักเพื่อจะดูให้ครับท่านผู้ชมเป็น decimal เลขสามหลักนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับเนี่ยเสร็จแล้วก็ โอเคครับเสร็จแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะครับตอนนี้ครับ อ่าไปดู Appearance มันนิดนึงครับไอ้พวกนี้ option ต่างๆนี้เราสามารถที่จะ โชว์ได้ครับท่านผู้ชมครับตัวเลขนี้ต้องเป็นสีเขียวดีไหมเอ่ยครับอ่านี่ขอบมันเป็นสีเขียวครับท่านผู้ชมครับขอบเป็นสีเขียวครับ ไม่ต้องการสีเขียวครับขอบผมไม่เป็นสีเอออะไรดีครับ สีเข้มหน่อยครับ โอ้ไม่ได้ครับไม่ตัดกันครับ เปลี่ยนขอบมานิดนึงครับ อ่าสีนี้เลยครับขอบมันครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขน่าจะเป็น ลองดูครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมครับให้เราทำการกด save ครับ กด save ครับท่านผู้ชมครับ กด save เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ ให้เราทำการ start simulation ครับท่านผู้ชมลองดูครับ นะเราสักครู่ครับท่านผู้ชมครับการ create หน้าจอ touch screen HMI ครับท่านผู้ชมครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยกันด้วยครับอันนี้ลองเป็น guideline เป็นแนวทางกันครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนี่ครับประมาณนี้ครับ เราจะในเกตอ่านะครับลองดูครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับมาไม่มาครับนับอยู่ครับตอนนี้นับอยู่ครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวผมออนไลน์ตัวนี้ท่านผู้ชมดูด้วยครับ อ่าตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ นะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตัวเลขมานิดนึงครับท่านผู้ชมครับเป็นเปลี่ยนแท็กมานิดนึงครับ เป็น decimal อ่าให้มันนับดูดีหน่อยครับท่านผู้ชมครับ อ่าโอเคครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมดูครับตอนนี้ครับตอนนี้ยังไม่ on ครับ เห็นไหมครับ on เป็นสีเขียวครับไม่ ladder เป็นสีเขียวนี่ก็เป็นสีเขียวแล้วนี่คือแสดงสถานะการทำงานนะครับท่านครับที่หน้าจอ touch screen นะครับคำสั่งมาแล้วครับท่านครับ move มาแล้วครับ move มาครับหนึ่งสองสามสี่ครับนับแค่นี้ครับแสดง move มาเก็บไว้ในค่านี้ครับท่านผู้ชม move มาเก็บ move เอ็ม ดับเบิลยู เก้า มาเก็บไว้ใน M move เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ครับท่านมาขอโทษนะครับมาเก็บไว้ใน เอ็ม ดับเบิลยู เก้า ครับนี่ครับ ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับการ create หน้าจอ touch screen ครับท่านผู้ชมครับวิธีการประมาณนี้ครับเป็น guideline เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับเราจะทำยังไงก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมครับการ create หน้าจอ touch screen หรือว่าการเขียน tag address ดึงมาจากใน PLC Tag ก็ขั้นตอนและวิธีการก็น่าจะเป็น guideline ท่านผู้ชมนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับ ครับการ create หน้าจอ touch screen ครับ ในรูปแบบของ Simulation ครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ครับมะกรูดมะนาวครับให้ทางช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ